สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับน้าเจี๊ยบครับ
สวัสดีครับน้าด้วงสวัสดีครับวันนี้นะฮะพบกับรายการเจี๊ยบสามช่าพาทัวร์ครับผม อี พี ที่
สิบห้าจ้า
สิบห้า วันนี้พิเศษตื่นเต้นมาก
เหมือนกัน
เพราะว่าเราสองคนนี้แม่งยังไม่เคยไปสายกระบะเลยนะ
โอ้โหวันนี้ครั้งแรกนะ
ครั้งแรก
Virgin
ที่สำคัญเขา
Virgin เลย
เชิญเราเป็นพิเศษเลย
โอ้โหชอบตรงนี้
เออเขาเชิญเราเป็นพิเศษนะครับ
แล้วก็ต้องบอกว่ามันพิเศษด้วยด้วยกระบะ
ใช่
ที่อารมณ์แบบ
โอ้โห American style อะ
เอาเป็นว่ารถในฝัน
รถในฝัน
เออทุกวันนี้ก็ยังฝันอยู่
มา ก็ยังฝันต่อไปก็ฝันไปเรื่อยๆ
ครับผม ครับ
ครับก็อยู่กันอย่างนี้ก็ฝันไปเรื่อยๆนะ
เออ จ้า
วันนี้นะฮะทางศูนย์ Ford เขานะฮะเชิญเรามาเพื่อจะมา
ฟอร์ด
test drive รถ Ford Ranger
ซอม
Stormtrak
อ
รุ่นใหม่
ื
ที่เหนือกว่า
ม
Wildtrak รุ่นเดิม
อ่ะ
เดี๋ยวเราต้องเข้าไปคุยกับ เจ้าที่อีกแล้วนะ
<laughs>
<laughs> เจ้าของที่
คนสวย
คนสวยโอเคเดี๋ยวเขาจะมาบอกเรานะฮะว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับผมแล้วเราจะไป
เออ อ่า ครับ
test drive ด้วยกันด้วยนะฮะวันนี้เดี๋ยวตามเรามาเลยครับ เอาละครับผมแล้วตอนนี้นะฮะเรามายืนอยู่กับผู้จัดการสาวสวยนะครับผมเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ น้ำผึ้งนะคะ เป็นผู้จัดการที่ Ford New Era รามอินทรากมเจ็ดแห่งนี้ค่ะ
อ๋อ Ford New Era รามอินทรากมเจ็ดอ่าเมื่อ
รามอินทรากมเจ็ด
ค่ะ
กี้เราอุบไว้ไม่ยอมบอกครับผมวันนี้อยากจะทราบว่าเชิญเชิญพวกเรามาทำอะไรครับเนี่ย
<laughs> ค่ะ อยากเชิญพี่ๆทั้งสองนะคะ มาร่วมงานในวันนี้มีงาน test drive Stormtrak
อ๋ออืม
Stormtrak ค่ะ คือรถรุ่นใหม่ล่าสุดของ Ford ที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลย
สุดยอดคือมันจะพิเศษกว่าอย่างอื่นยังไงอะครับ
มันจะมีความล้ำที่เป็นพรีเมียมขึ้นมาจากตัว Wildtrak ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแบบเป็น
อืม
high series ที่สุดใน Ranger เลยก็ได้ว่าได้ ถ้าไม่รวม Raptor เนาะ
โอ้สุดยอด เอาแล้ววันนี้ได้ลองของใหม่เนาะ
อยากแล้วอ่ะ
เรา ผมบอกเมื่อกี้ผมคุยกันว่าผมสองคนยังไม่เคยไปสายกระบะที่ไหนมาก่อนเลย
อ๋อ
Ford นี่ที่แรกเป็นรถในฝันครับ
ครับ
ได้ค่ะ
แล้วพวกผมก็
ยังฝันอยู่
ยังฝันอยู่ครับผมยังเป็นไปไม่ได้
เออ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ พวกพี่ๆ เดี๋ยววันนี้หนูมีใบจองมารอเลย
อ่า
อ่า
ใบจองมารอ
ใจเลยทีเดียว
เดี๋ยวงั้นวันนี้ผมจองไว้เนาะห้าร้อยแล้วเดี๋ยวอีกสิบปีผมมาทำสัญญา
อ่ะ มึงจองนานไปเจี๊ยบ
เอาเหรอ
เออ
ก็จะฝันยังไงโอเค
น่าจะเปลี่ยนไป
แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพาผมไป test drive เนาะเดี๋ยวมีเจ้าที่พาไปเนาะ
ใช่ค่ะ มีค่ะ
โอเคครับได้ครับแล้วเดี๋ยวผมลองไป test ก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะกลับมาบอกว่ามันดีอย่างที่พี่เขาพูดหรือเปล่าวะอ่
ได้ เออต้อง
มันจะ
า
ลอง
วิริสมลูสมลาฮัมเหลอ
เออโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปกับเจ้าหน้าที่ก่อนไป
<laughs>
test drive กันนะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับพี่พึ่งพร้อมโปรโมชั่นพิเศษตอนท้ายคลิปนะครับผมตามกันไปครับผม
ได้
ขึ้นสะพานชิดขวานะครับ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเลนดูนะฮะแบบเดี๋ยวจะเปลี่ยนแบบปุ๊บปั๊บเลยนะว่าพวงมาลัยมันคมแค่ไหน
มีรถข้างๆด้วย ป๊าบ
เฮ้ย เฮ้ย
คือต้องบอกว่าพวงมาลัยของ Ford นะพี่ทุกรุ่นเลยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย โคตรว้าวอ่ะ
มันจะเบาแต่ว่าถ้าเราขับเร็วมันก็มันจะหน่วงตามความเร็ว
เฮ้ย นี่ผมใช้ความเร็วแบบยังไม่นี่มากนะเพราะรถมันเยอะนะฮะเดี๋ยวเราจะไปถนนโล่งๆฮะ
แปดสิบแล้วนะ ที่มึงเหยียบนะ
ใช่เหรอไม่รู้สึกเลยอ่ะ
เออ ดิจิตอลน่ะขึ้นแล้วน่ะกูดูอยู่
เฮ้ยเอาจริงๆนี่
จริงแปดสิบ
เรา เราเหยียบไม่รู้สึกนะครับว่ามันไปขนาดเพราะรถมันเหมือนแบบ มันมันมันบึกบึนอะเนาะมันหนักแน่นอะมันแล้วมันเหยียบไม่ค่อยรู้เรื่องอะปกติเราขับรถเก๋งเล็กๆไง แล้วตัวนี้มันมีเทคโนโลยีอะไรเสริมมาจากตัวเก่าอะครับผม
ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าครับพี่
เป็นเกียร์ไฟฟ้าด้วย
ใช่
กี่ speed ฮะ
ซึ่ง สิบ speed ครับ
สิบ speed
มันจะมีระบบถอยจอดอัตโนมัติมาให้
ถอยจอดตัวนี้หมายความว่าเราไม่ต้อง
ใช่ซึ่ง
ไม่ต้องจับพวงมาลัยไม่ต้องเหยียบคันเร่ง
ใช่ครับพี่
ถอยให้เองเลย
ใช่
จะโดนคันข้างหลังหรือเปล่าไม่รู้
ไม่โดนครับพี่มันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เอ อ ต้องอย่างนี้ ไอเราก็ต้องพูดแบบไอ้นี่นะเราเผื่อแบบอ้าวใช่ต้องมีคนสงสัยเหมือนเราถูกไหมฮะว่าเอ้ยระบบนี้มันใช้ได้จริงไหม ตอนนี้สิ่งที่สังเกตให้เห็นได้ชัดคือนุ่มนวลกว่ารถกระบะทั่วไปแล้วก็ ค่อนข้างเก็บเสียงดี อ่านี่ลอง kick down นะฮะ โอ้โห
ไปว่ะ
ผมบอกเลย
ไปดิ ไปค่ะ
อัตราเร่งผมบอกเลยฮะอันนี้คือแบบ มุดปาร์ต
ต้องบอกก่อนว่าพอพี่เจี๊ยบ kick down เนี่ย ไม่น่าเชื่อว่า
หลังติดเบาะ
มันจะเป็นเครื่องสองพัน
เมื่อกี้นี่ผมลอง kick down ผมลองแซงดูแล้วผมบอกได้เลยพวงมาลัยคม แล้ว ส่วนมากอะคำที่ติดปากเวลาผมเจอน้ำมันเครื่องดีๆหรือเจอรถดีๆเนี่ยผมจะบอกว่าเร่งมาตามตีน มันอาจจะหยาบหน่อยฮะแต่ว่ามันเป็นฟังฟังฟังแล้วเข้าใจง่าย ก็คือตัวนี้จะเหนือกว่าตัว Wildtrak แต่ก็คงไม่ถึง Raptor ถูกไหมฮะ
อ่าถ้าเรื่องช่วงล่างไม่ถึง Raptor
ไม่ถึง Raptor โอเค
แต่เทคโนโลยีมันจะเหมือน Raptor พวกเกียร์ไฟฟ้าอะไรพวกนี้
อำนวยความสะดวกเหมือนกัน
อ่าแต่ต่างกันแค่ช่วงล่าง
ใช่
อ่าคือก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกตอนนี้เราได้ยินเสียงแล้วเดี๋ยวเรามาขอคุยข้อมูลนี้ในหลีนิดนึง อ่า ก็คือตัวเนี้ยเป็นระบบเครื่องเสียงลำโพง
แปดตำแหน่งครับ
แปดตำแหน่ง โอ้โห เมื่อกี้ฟังเสียงเป็นไง
โอ้พร้อมดิ
สุดยอดนะ
อืม
โอเค แล้วอย่างอื่นนะฮะ อย่างเป็นถ้าเป็นเบาะคู่หน้า
คู่หน้าเป็นไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้าทั้งคู่เลย
แปดทิศทางมีตัวดันหลังมาให้ด้วย
มีตัวด้านหลังหมายความว่าคือเหมือนตัว
ใช่ครับ มันจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องลองกดดูมันจะเป็นตัววงกลมมันจะดันให้หลังเราแอนขึ้น
อ๋อ เวลาคนชอบปวดหลังอ่า
ใช่ครับในการเราเมื่อยอะไรเงี้ยครับ
ลดอาการปวดหลัง โอเค
มันโอโถอาถามาก
อ่ะ ตอนนี้ผมลองมาได้สักพักแล้ว ผมว่าสำหรับผมสิ่งที่ผมอยากรู้เนี่ยผมรู้หมดแล้ว
อ่า
มันมีอีกอีกอีกตัวหนึ่งครับอยู่ข้างหลังมันอยากมันอยากลองบ้าง
โอ้ย โอ้โหขอเถอะ
มันมันเนี่ยสะกิดอยู่นั่นจะถลอกหมดแล้วเนี่ย
หนักจิต โอ้โห
เดี๋ยวเราจะลองให้นาด้วงนะฮะ
ไป
ลองมาเทสบ้างว่า
อืม
ความรู้สึกเขาเป็นยังไง แล้วมันเหลืออะไรที่แบบว่าอยากรู้อยากเห็นอีกบ้างแต่ผมเนี่ยผมว่าที่ผมสิ่งที่ผมอยากรู้ผมรู้แล้ว
ชอบ
เดี๋ยวเราจะไปจอดนะ แล้วก็สลับคนขับนะครับผม
อืม
แล้วเดี๋ยวลองดูว่าความรู้สึกนะด้วงกับผมเนี่ยเหมือนกันไหมนะฮะ แล้วก็จะมีอะไรเพิ่มเติมอีก เดี๋ยวรอติดตามครับอ่ะเอ๋
อ้าวขออนุญาตนะครับ
ไหว้พระกันลูก
ไม่ไม่นานหรอกครับอันดับแรกเรามาถึง
แล้วสมมติถ้าผมซื้อคันนี้ใหม่เนี่ย
อืม
ผมอยากได้แม่ย่านางคนเดิมทำไง
เดี๋ยวผมมีทำมาทำพิธีให้ เดี๋ยวผมแถมให้
นั่นไง แล้วดูอาจารย์เขาซะก่อนเป็นไงล่ะ
ไม่ธรรมดาว่ะ
เออ ไม่ธรรมดา ผมบอกแล้ว
ปึ๊บ
ใช้แค่ในเมืองเหรอ
ด้วยความนุ่มนวลหมายความว่าคนมองว่ากรุงเทพปริมณฑลรถมันติด
อ่า
แต่ถ้าอยากใช้รถกระบะดูมันอาจจะใหญ่อาจจะวุ่นวายในการต้องเกียร์ต้องช่วงเลี้ยวมันกว้างมันอะไรอย่างนี้แต่สำหรับ
อืม
Ford Stormtrak ตัวใหม่ที่ผมลองขับอยู่นี้ตอบโจทย์คนใช้รถในเมือง
นี่ที่ผมมาอยู่ข้างหลังเนี่ยผมขอบอกนิดนึงนะ
จอด อ่า
ตัวนี้เขามีแอร์หลังให้นะ เราไม่ต้องกลัวคนหลังจะร้อนเลย
อืมต่อไปเป็นเรื่องของช่วงล่างครับ
ช่วงล่างของ Stormtrak นะครับที่มันเป็น monotube ดิสเบรกสี่
อืม
อ่าโอเค
ล้อ
อืม
ดิสเบรกหน้าหลังสี่ล้อ
ใช่ครับ
ซึ่งต้องบอกว่ารถกระบะจะเป็นดรัมเบรกซะส่วนมากทางด้านหลัง
ใช่ครับ
หน้าเป็นดิสอยู่แล้วปกติโดยทั่วไปทำให้ระยะเบรกมันสั้นลงนะระบบ monotube ก็คือระบบของโช้คที่เป็นระบบสองจังหวะถูกไหม
ใช่
หรือว่าเป็นสองระบบทั้งเป็นแบบว่าน้ำมันแล้วก็เป็นแก๊สด้วยอ่านะครับทำให้มันนุ่มนวลมากขึ้นอันนี้ผมอยากใช้ฟังก์ชันเพิ่มเติมจากพวงมาลัยที่มีอยู่มีอะไรแนะนำผมบ้างผมเห็นหนึ่งหนึ่งอันคือเรียกว่าระบบ
น้ำมันแก๊ส Adaptive Cruise Control ครับ
Adaptive Cruise Control คือควบคุมความเร็ว
คือ อ่า
ผมกดได้เลย
กดได้เลยครับพี่
โอเค
อ่า แล้วพี่ยกเท้าออกจากคันเร่ง
ปึ๊บ
อ่า ทีนี้พี่เลือกความเร็วตามที่พี่ต้องการก็คือดันตัวนี้ขึ้นหรือลงกด
อ่า
บวกลบ
โอเคผมเลือกแล้ว
อ่ะพี่ล็อกที่ร้อยสี่นะครับตอนนี้
อ่าครับ
แต่ว่ารถคันข้างหน้าพี่มันวิ่งแค่เก้าสิบเจ็ด
อ่าครับ
เราก็วิ่งตามที่เก้าสิบเจ็ด
อ่าครับ
จนถึงจุดหยุดนิ่งเลยครับพี่อ่าข้างหน้า
อันนี้คือผมไม่ได้แตะนะ ผมไม่ได้แตะคันเร่งเลยนะ
ข้างหน้าเบรกเราเบรกแต่เราจะเบรกได้สามวิถ้าสมมติข้างหน้าจอดเกินสามวิระบบนี้จะตัด
อ่า อ่า
แต่ถ้าพี่ต้องต้องการตามพี่ก็กดอ่าไอ้ตัวก็คือกดตามกด
อ่า
tap เข้าไป
อ่าก็คือ
อ่ามันก็จะตามต่อ
ก็ตามต่อ
อืม
โคตรเจ๋งอ่ะ
ก็มันมันก็ช่วยได้หลายหลายเรื่องไม่ว่าจะขับทางไกลหรือว่าเวลารถติดรถติดเราก็ใช้ปุ่มนี้เราไม่ต้องเหยียบเบรกไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยเรากดกดกดตามได้เลย
อีกระบบหนึ่งครับอาจารย์ที่ผมสัมผัสและจับต้องได้ เป็นระบบของพวงมาลัย เราเรียกว่าไงครับ ที่เขาบังคับให้ผมอยู่ในเลนตลอดเลยตอนนี้ผมรู้สึกได้เลย
เป็น lane centering ครับ ตัวนี้จะไม่ใช่ lane keeping lane centering คือ
อ่า
center centering ใช่ไหมพี่มันชื่อบอกแล้วว่า คือตรงกลาง
อื
มันจะ
ม
รักษาให้อยู่ในช่องทางตรงกลางตลอด
อ่า ตอนนี้ผมจะลองสมรรถนะเรื่องของถอยจอดเข้าซอง โดยอัตโนมัติ
ครับผม
โอเค ต้องกด
ขั้นแรกเรากดที่ตัว P ครับพี่
กด P
อ่า แล้วเราก็เลือกระบบถอยจอดปุ๊บแล้วเราก็เลือก
อ่าระบบถอยจอดที่จอ
เลือกว่าเราจะจอดแนวไหน
อันนี้เราเลือกยัง เราเลือกยัง
อ่า เราเลือกเราจะจอดแนวนี้อ่า
ตอนนี้อ่าเข้าซอง
เราเลือกแนวนี้ ครับ เสร็จแล้วพี่ปิดไฟเลี้ยวฝั่งซ้ายไว้เลยครับ
ตีไฟเลี้ยวฝั่งซ้าย
อ่า
โอเค ปึ๊บ
แล้วก็ใส่เกียร์ D
ใส่เกียร์ดีครับ ปึ๊บ
อ่า แล้วพี่ค่อยๆเดินหน้าไปครับ
เดินหน้าครับ
อ่า ความเร็วไม่เกินสิบสองรถเขาจะสแกนหาช่องจอดให้พี่
อืม
อ่า แล้วก็ดูหน้าจอ ถ้าเขาเจอเขาจะสั่งให้เราหยุด อ่าหยุดแล้วครับพี่
เอาเจอแล้วเจอแล้ว
อ่า เสร็จแล้วเข้าเกียร์ N นะครับ เสร็จแล้วพี่ก็กด
พีค้างไว้
อ่า กด P เพื่อปล่อยเบรกมาเลย
เอาแล้วครับตอนนี้ครับ เราจะอยู่ในขั้นตอนการถอยจอดแบบอัตโนมัติน้าจะเก่งทำไมอ่ะ
ไม่เก่งผมโอ้โถ
อ่าดูเก่งใหญ่เลยดูอ้าวดูเขาเก่งใหญ่เลย
ไม่เก่งดูดิเฮ้ยมันอัจฉริยะมาก
เฮ้ยเป๊ะ
คุณผู้ชมเป๊ะโคตรดูดิ
อ่า นี่เสร็จสิ้นแล้วครับ
สุดยอด
เรียบร้อยครับ เรามีระบบอีกหนึ่งระบบ
ครับผม
ของ Stormtrak
ครับ
คือผมใส่เกียร์ค้างไว้
อ่า
แล้วผมลืมด้วยความว่ารีบ
ครับผมครับผม
ลงรถ ลืมปลดไปเป็นเกียร์ parking หรือเกียร์ว่างเกียร์ N ผมลงรถเลยปัง
เกียร์ไฟฟ้ามันจะเด้งกลับไปที่ตัว P ให้อัตโนมัติเลย
โอ้โห
อ่า เป็นระบบ safety นะครับ ก็ป้องกันรถไหลหรือว่า
คือมันกลับไปที่เกียร์ P คือเกียร์จอดเลย
ใช่ ใช่ครับ
คือ safe รถจะไม่ไหลจะไม่วิ่งจะไม่อะไร
ใช่
ทั้งทั้งที่เราสตาร์ทรถอยู่
ใช่
สุดครับท่านผู้ชมครับผมบอกเลย
เข้าตรง
หลังจากที่ผมได้ของเล่นใหม่ในวันนี้ครับเป็น Stormtrak Ford Ranger
จ้ะ
บอกได้เลยว่า
โดน
ถ้ามีตังค์
ครับ
ไม่เหลือแล้วก็ถ้าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการออกรถใหม่ เรียนเชิญครับ เหมาะทั้งการใช้รถในกรุงเทพปริมณฑลที่ทุกคนบอกว่าใช้กระบะแล้วมันจอดยาก ดูใหญ่ดูเทอะทะดูไม่นุ่มนวล ผมว่าลืมไปหมดเลย ไม่มีข้อครหาอะไรเลย นอกจากคำว่าสะดวกสบาย แล้วก็น่าใช้มากๆครับ
ครับ
ก็บอกเลย เดี๋ยวไปเจอกัน
เดี๋ยวเรากลับไปเจอกับพี่พึ่ง
กับ
เพื่อดู
คนสวยของผม
โปรโมชั่นพิเศษว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะฮะสำหรับตัวนี้
ครับ อืม
ตัวที่บอกได้เลยว่าโดดเด่นเหลือเกิน เดี๋ยวเราจะกลับไปคุยกับพี่พึ่งกันนะครับผม
ครับ
โอ้โห
สุดยอด
สุดยอดไหม
ครับผม
ก่อนอื่นเลยค่ะมา test ในงานเนอะเพิ่งก็ขอแจกเสื้อก่อนอันนี้
อ๋อ
ได้ครับ
ค่ะ
โอเค
โอ้
มีไว้ให้กับลูกค้านะคะที่มา test Stormtrak ในงานของเราค่ะ
โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับผมสุดยอดครับ
โอ้สวยมากๆครับ โอเคเป็นไงครับสำหรับพี่เจี๊ยบครับ
ก็ feeling สำหรับผมนะฮะผมว่ามันเป็นกระบะที่ไม่ใช่กระบะแล้วอ่ะ
อ่า อ่า
มัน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 ดูหรู มันดูเหมือน เอส ยู วี มันมีความนุ่มนวลเก็บเสียงดีอ่า
ใช่เลย
feeling การขับนี่ก็คือแบบ ถ้าพูดหยาบๆก็คือมาตามตีนครับเวลาเร่งคันเร่ง
ใช
อ่า
อย่างนั้นเลย
่
ประมาณนั้นเลย
สำหรับผมครับ หมายต่อจากพี่เจี๊ยบครับ ผมมองว่ามันตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้รถในกรุงเทพปริมณฑลและในเมือง
ใช่
สำหรับคนที่อยากใช้รถกระบะ
อืม
ซึ่งไอ้ข้อติดขัดที่คุณลูกค้าห่วงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความนุ่มนวลเทอะทะในการขับขี่ หรือการควบคุมรถยากในที่จอดมันจบโดยคลิปนี้เลย ผมบอกเลย
ใช่
Stormtrak ตอบโจทย์มากๆอืม
ใช่จบเลย เราไปลองมาให้หมดแล้ว ผมบอกเลยว่า
อ่า
ใช่
ประทับใจมากๆเนาะ
พิเศษกว่านั้นมันเป็นเรื่องของฟังก์ชัน
ใช่
multifunction บนอ่าพวงมาลัย
ครับ
ระบบที่เขาให้มา ผมว่าต้องดูคลิปนี้
ครบ ต้องดูครับ ครบ โอเคครับผ่ม
ใช
สุดท้าย
สุดท้ายท้ายสุดเราครบถ้วนกระบวนความแล้ว
อ่ะ โอเค
อยู่ที่คุณแล้วครับ
โอเค
คุณผู้จัดการคนสวยฮะ
ฝากหน่อยครับผม
คือเพิ่งไม่ต้องพูดอะไรมากเลยเนอะในเมื่อสมรรถนะค่ะ มันดีขนาดนี้แล้วก็ฟอร์ดก็ออกตัวมาว่า
ครับ
เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเหมาะกับคนเมือง
อ่า
แล้วก็ให้ความพรีเมียมสุดๆเลย
ครับผม
สำหรับดอกเบี้ยพิเศษในงาน
ครับ
อ่า
ฟอร์ดนะคะ ให้ดอกเบี้ยพิเศษภายในเดือนนี้นะที่จองนะแล้วก็ออกรถไม่เกินเดือนหน้า
อ่าภายในเดือนนี้
ครับ
ครับ
ดอกเบี้ยสูงสุดที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าค่ะ
โอ้โห
หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วสามารถติดตามโชว์รูมของคุณพึ่ง
แล้ว
หรืออยากเจอคุณพึ่งตัวเป็นๆได้ที่ไหนครับ
ได้ค่ะมาเจอพึ่งได้นะคะ
ครับผม
ตัวเป็นๆเลยนะ ที่ Ford New Era รามอินทรากมเจ็ดค่ะ โชว์รูมนะจะตั้งอยู่ในซอยเอ่อเอ่อเส้นถนนรามอินทราเนอะระหว่างซอย
ครับ
หกสิบห้า กับ หกสิบเจ็ด ค่ะ อยู่ตรงกลางเลย
อ่า
ครับผม โอเค ก็ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ Facebook หรือว่าเบอร์โทรไว้ด้านล่างนี้
อ่า ครับ
ก็เป็นหน้าที่ไอ้คนตัดต่อเหมือนเดิม
ครับ
ครับผม
อ่า
ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่พึ่งมากนะครับผม
<laughs>
ขอบคุณ
ได้ค่
ครับผม
มากครับ
ะ อยากให้มา test มาดูรถตัวจริงกันเนาะ
ได้
อ่า
ได้ครับผม ก็ใครที่สนใจ Ford นะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ Ford New Era รามอินทรากมเจ็ดนะครับผม
อืม
สำหรับวันนี้เนาะเราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมนะฮะติดตาม อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะ เจี๊ยบสามช่าพาทัวร์
ครับ
อี พี ต่อไปเราจะพาไปที่ไหนนะครับ รอติดตามนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนักเจี๊ยบครับ
ะ